ในความเย็นชาของเขาภายในใจของเขาคิดอะไรอยู่กับคุณ คนคนนี้ เรามาดูพลังงานไพ่เป็นคลิปแรนดอมเป็นดวงโดยรวม คนคนนี้มีแต่ความนิ่ง มีแต่ความเงียบ แล้วในความเย็นชาของเขา ภายในใจของเขาคิดอย่างไรกับคุณ คนคนนี้เราดูพลังงานไพ่เป็นคลิปแรนดอมเป็นดวงโดยรวม ภายในใจของเขาคิดอย่างไรกับคุณ คนคนนี้ คนที่มีความนิ่ง คนที่มีแต่ความเย็นชาคนนี้ เขาคิดอย่างไรกับคุณ ภายในใจของเขา คนที่มีแต่ความเย็นชาคนนี้ ห้าใบนะ คนมีแต่ความนิ่ง มีแต่ความเงียบคนคนนี้ เป็นคลิปแรนดอม เป็นดวงโดยรวม The Hierophant สิ่งศักดิ์สิทธิ์ ที่คุณนับถือที่คุณเคารพ ในความนิ่ง ในความเงียบของเขา เขามีความพยายามมากมายคนคนนี้ที่จะเข้ามาหาคุณนะคนคนนี้ ชาวธาตุไฟเมษสิงห์ธนู Seven of Wands เขาพยายามที่จะเข้ามาคุณนะ คนคนนี้ ชาวธาตุไฟ ในความนิ่ง ในความเงียบของเขา พยายามที่จะเข้ามาคุณ คนคนนี้ The Chariot เขามีเกณฑ์ที่จะเดินทางนะ คนคนนี้ คนคนนี้เป็นคนทางไกลนะ คนที่มีความนิ่ง คนที่มีความเงียบของเขา เป็นคนทางไกล The Chariot คนคนนี้ Wheel of Fortune กองล้อโชคชะตาวาสนาของคุณ อย่างไรก็ต้องเจอกัน คุณสองคนไม่ขาดจากกันอย่างแน่นอน Wheel of Fortune กองล้อโชคชะตา กองล้อวาสนา Wheel of Fortune เขาคิดถึงคุณมากนะ คนคนนี้ ในความนิ่ง ในความเงียบของเขา ในใจของเขาคิดถึงคุณมากมาย ชาวธาตุไฟเมษสิงห์ธนู Two of Wands เขาคิดถึงคุณมากจริงๆ ในความเงียบ ในความเย็นชาของเขาคนคนนี้ ภายในใจของเขามีแต่คุณนะ คนคนนี้ ชาวธาตุไฟ คุณคิดถึงเขาเช่นกัน คุณคิดถึงเขามากมาย คุณอ่อนไหวมาก Queen of Cups คุณอ่อนไหวมากมายเช่นกัน คุณก็คิดถึงเขาใช่ไหม ชาวธาตุน้ำกรกฎพิจิกมีน คุณคิดถึงเขา คุณอ่อนไหวมากมาย เรามาขยายไพ่กันนะ The Hierophant สิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่คุณนับถือ สิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่คุณเคารพ ท่านรับรู้ The Hierophant สี่ไม้เท้าเมษสิงห์ธนูธาตุไฟ คนคนนี้เขาอยากมีครอบครัวที่สมบูรณ์กับคุณ เขาอยากมีครอบครัวที่มีความสุข ร่วมกันกับคุณ ภายในใจของคนที่มีความนิ่ง มีแต่ความเงียบคนคนนี้ เขาอยากจะมาสร้างครอบครัวใหม่กับคุณ เขาอยากมาสร้างความมั่นคงให้คุณ คนคนนี้ คนที่มีแต่ความนิ่ง คนที่มีแต่ความเงียบคนคนนี้ ภายในใจของเขา อยากจะสร้างครอบครัวคุณให้มีความมั่นคง ยั่งยืนต่อไปอย่างมีความสุข